NewProduct by The Guitar Mag รายการที่อัปเดตอุปกรณ์ดนตรีใหม่ล่าสุด เสิร์ฟข้อมูลร้อนๆให้ถึงที่ก่อนใคร ในคลิปนี้ เรามี Guitar ตัวใหม่ของ Nashville มาแนะนำให้ได้รู้จักกันกับ NashVille KINO Deluxe NashVille KINO Deluxe เป็น Guitar ไซส์3/4 หรือขนาด 36 นิ้ว กับดีไซน์ที่หรูหรา สวยงาม ตกแต่งด้วย abalone รวมถึง inlay ที่สวยงาม มาพร้อมสเปคที่จัดเต็ม สเปค Guitar ตัวนี้ประกอบด้วย ไม้ top เป็น Solid Sitka Spruce ไม้ข้างกับหลังเป็น Indonesian Rosewood คอเป็นมะฮอกกานี ลูกบิดเป็นแบบ open gear สีทอง fingerboard rosewood bridge เป็น rosewood มี binding abalone ทั้ง fingerboard inlay และ sound hole มีฮาร์ดแวร์เป็นสีทอง ภาคไฟฟ้าเป็น Nashville KLT 17A ที่มี EQ และ tuner ในตัว มาพร้อมกับ Nashville Bag เอาไว้ใส่ Guitar สวยๆ ตัวนี้ NashVille KINO Deluxe เป็น Guitar ไซส์ขนาด 3/4 ที่เล่นได้ทุกสไตล์ พร้อมด้วยสเปคไม้คุณภาพ ความสวยงามเต็มพิกัด พกพาง่าย แถม EQ และ tuner ในตัว ในราคา 7,990 บาท สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ Music Collection ทุกสาขา และคลิปหน้า NewProduct by The Guitar Mag จะมีอะไรมานำเสนอให้ชม โปรดติดตามกันครับ